ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ และจากที่ริมุรุเขาได้นำตัวมิริมออกมาจากกระเพาะแล้วก็ได้นำพามิริมไปยังเมืองหลวงด้วยได้ทำการแนะนำตัวกับคนอื่นๆหลังจากนั้นริมุรุก็ได้พามิริมไปยังห้องทำงานของเขาณตอนนี้มิริมก็หลับอยู่ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงในการจัดการกับปัญหาบนโต๊ะทำงานดีแอลโบและเททราซาพวกเธอเองก็ช่วยงานเอกสารด้วยแต่ว่าไปแล้วก็ยังติดค้างรางวัลของพวกเขาเอาไว้อยู่นี่นา ริมุรุที่คิดแบบนั้นจึงได้พูดขึ้นมาว่าดีอาโบเททราซาการต่อสู้ของทั้งคู่เมื่อก่อนหน้านี้ถือว่าทำได้ดีมากการต่อสู้ประสานนั้นมันยอดเยี่ยมมากตามสัญญาฉันจะสอนเวทมนต์โบราณให้กับทั้งคู่ เมื่อริมุรุได้กล่าวออกไปเช่นนั้นทั้งคู่จึงได้ลุกขึ้นมาจากโต๊ะทำงานแล้วได้วิ่งเข้ามาหาริมุรุอย่างรวดเร็วด้วยแววตาที่เปล่งประกายดีอาโบได้พูดขึ้นมาว่าจะดีหรือขอรับท่านริมุรุ แล้วต่อด้วยเททราซา เพียงแค่ท่านริมุรุพึงพอใจตัวข้าก็ชื่นบานแล้วเจ้าค่ะทั้งสองคนแม้ว่าจะมีท่าทางที่เหมือนจะปฏิเสธแต่ปฏิกิริยาตอบสนองนี้ที่ดีใจนั่นก็กลับไม่ได้ซ่อนเอาไว้เลยสักนิดเดียวริมุรุก็ตอบรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มแล้วพยักหน้าออกมาพวกเขาทั้งสองคนสมควรกับรางวัลไหมแน่นอนว่ามันสมควรสุดๆไปเลยล่ะหลังจากที่ริมุรุทำให้พวกปากแข็งยอมรับรางวัลของตนเองกันได้แล้วริมุรุก็เลยพาพวกเขาออกมาจากพื้นที่ของเมือง ถึงริมุรุเขาต้องการที่จะอยู่ใกล้ๆเมริมเข้าไว้แต่ว่าถ้าสอนเวทมนต์ที่รุนแรงแบบนั้นให้กับทั้งคู่กลางเมืองเราก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆณกลางป่าอีกแล้วรู้ว่าช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกบอกฝืนกลัวเอาไว้ก่อนจริงๆเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็เข้ามาในป่าอย่างเดียวเลยถ้าทำต้นไม้โค่นขึ้นมาจะโดนคุณเทนี่บ่นไหมว่าในขณะที่กังวลเช่นนั้นริมุรุจึงได้พูดขึ้นมาว่าเอาล่ะพื้นฐานแรกของเวทมนต์โบราณเลยนั้นก็คือภาษาจริงอยู่ว่าที่โลกใบนี้มีระบบแปลภาษาที่ปราณีตกันมากไม่ว่าจะพูดกันสักกี่ภาษาก็ตามมันก็จะถูกแปลโดยวจนะแห่งโลกให้เป็นคำพูดที่ผู้รับฟังสามารถเข้าใจได้มันสุดยอดก็จริงแต่ก็ใช่ว่าทุกภาษามันจะอยู่ในขอบเขตทั้งหมดด้วยหลักการนี้ทำให้ภาษาโบราณที่เข้าใจกันได้ยากและอยู่นอกเหนือขอบเขตของวจนะแห่งโลกจึงได้ถูกลืมเลือนไปทั้งที่มันก็คือถ้อยคำที่ใช้เพื่อปลดปล่อยเวทมนต์โบราณแท้ๆดีอาโบและเททราซาทั้งคู่นั้นเก่งกาจจนเข้าขั้นอัจฉริยะเพียงแค่สอนได้ไม่นาน พวกเขาก็แตกฉานทางปัญญาเกี่ยวกับภาษานี้ไปแล้วในตอนนั้นริมุรุได้พูดขึ้นมาว่าขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้ตัวกลางขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากและมีข้อกำหนดมากมาย ลักษณะสำคัญของการบงการปรากฏการณ์นั้นก็คือการที่เราต้องใช้แกนเวทมนต์เป็นตัวกลาง นั่นหมายถึงแกนเวทมนต์ภายในตัวของพวกเขามันต้องมีอยู่มากอยู่พอสมควร แต่ว่าระดับต้นกำเนิดนั้นแกนเวทมนต์ของพวกเขาก็มีอยู่มากอยู่แล้ว ใช้ภาษาและจินตนาการในการสร้างปรากฏการณ์ตามที่ตนเองต้องการ แต่ว่าเพียงแค่คำพูดปากเปล่าเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก พวกเขาต้องใช้แกนเวทมนต์ที่เป็นพลังงานของตนเอง เป็นตัวกลางและใช้คำพูดเหล่านั้นให้เกิดขึ้นมาจริง และเมื่อมันได้สำเร็จแล้ว ในตอนนั้นพวกเขาก็ถอนหายใจออกมา ฟู่ ลูกไฟได้ถูกจุดติดขึ้นมาบนมือของทั้งสองคน พวกเขาได้นึกภาพไฟขึ้นมางั้นเหรอ มันเรียบง่ายดีนะ ไฟพวกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเวทมนต์ เพียงแค่ใช้แกนเวทมนต์เป็นตัวกลางเท่านั้น ไฟนั้นก็เหมือนไฟที่เกิดจากการเผาไหม้นั่นแหละ มันอาจจะดูเหมือนไฟที่เกิดขึ้นมาจากเวทมนต์ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็กลับมีข้อได้เปรียบที่ไม่น่าเชื่อ ความสามารถของ skill ที่ลบล้าง หรือลดทอนแกนเวทจะไม่มีผลกับไฟจริงๆ นี่พวกเขาสามารถใช้พลังนี้ต่อสู้ภายใต้เขตปลอดเวทมนต์ได้ ตราบใดที่แกนเวทมนต์ภายในตัวของพวกเขายังคงอยู่ ต่อให้รอบข้างจะเหลือแกนเวทมนต์อยู่หรือเปล่าก็ช่างหัวมัน ทั้งคู่ก็ขอบคุณริมุรุอย่างกับพระเจ้า เพียงแค่รับใช้ไม่นาน ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ก้าวกระโดดขึ้นมา ทิ้งห่างคนอื่นๆไป ในตอนนี้เขาอาจจะอยู่ระดับเดียวกันกับบูและแวร์ ส่วนจูนก็อาจจะแข็งแกร่งเกินเอื้อมเกินไป แต่ว่าไม่นานนักหรอก และระดับในตอนนี้ก็เกินวีโอเล่กับโจนที่ยังไม่ได้รับชื่อและร่างกายไปแล้ว ริมุรุเองก็ได้ปล่อยให้ทั้งคู่ฝึกฝนกันเองต่อไป ส่วนเขาก็มีบางอย่างที่ต้องทำ ด้วยการที่อาจารย์ราฟาเอลนั้นก็เป็น skill สายอนุกรมสวรรค์ จึงจะสามารถหยั่งรู้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้ ริมุรุเองก็ได้อาจารย์ราฟาเอล ปูพื้นฐานของเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ให้อีกครั้ง ถึงจะได้เข้าใจแล้วว่าเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์มันไล่กันยังไง แต่ว่าหากใช้ในตอนนี้ที่ริมุรุไม่มีความต้านทาน คุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ พลังนั้นก็อาจจะหันคมเขี้ยว เข้ามาทำร้ายตนเองได้ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ การสร้างความต้านทานขึ้นมาด้วยตนเอง และวิธีที่เร็วที่สุดในการสร้างความต้านทานขึ้นมา ก็คือต้องโดนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเอง วงแหวนเวทมนต์สีเหลืองขนาดใหญ่ได้ปรากฏขึ้น ที่เท้าและเหนือศีรษะของริมุรุ ความสามารถในการโจมตีสายศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้กาจที่สุด ความสามารถในการโจมตีของมันจนสลายจิตวิญญาณได้เลยทีเดียว วงแหวนเวทมนต์สองวงเหนือศีรษะได้เรืองแสงออกมาอย่างระยิบระยับ ก่อนที่ลำแสงพลังทำลายล้างสูงจะฟาดลงมาจากบนท้องฟ้า แสงนั้นได้ห่อหุ้มร่างกายของริมุรุเอาไว้ ความเจ็บปวดได้แล่นผ่านไปทั่วเนื้อหนัง ต่อให้จะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่การรับการโจมตีที่พวกเราไม่มีคุณสมบัติต้านทาน โดยตรงมันแล้วก็ ถ้าไม่กล้าจริงก็ถือว่าโง่มาก ส่วนของริมุรุมันก็คือความกล้านั่นเอง หลังจากที่ริมุรุเขาได้ร้องออกมาอย่างโหยหวนอย่างเจ็บปวดไปพักหนึ่งแล้วลำแสงที่ห่อหุ้มร่างกายของเขาก็ได้หายไปจากตัวของริมุรุ และตอนนี้ริมุรุเขาได้นอนหอบเหนื่อยอยู่กับพื้นด้วยสภาพที่บาดแผลเต็มตัว แต่ว่านั่นก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าการฟื้นฟูด้วยความเร็วสูงสุดก็เริ่มทำงานแล้ว บาดแผลก็ค่อยๆรักษาตนเอง โดยที่ริมุรุก็สามารถพยุงตนเองขึ้นมาได้อีกครั้ง ริมุรุก็กลับเข้าไปยืนในวงแหวนเวทมนต์ Disintegration เหมือนเดิม ก่อนที่หลุมนรกจะเริ่มต้นขึ้น ริมุรุก็ได้ใช้ Disintegration ใส่ตัวของตนเองแบบรัวๆ แม้ว่าริมุรุจะต้องล้มลงไปใบหน้าจูบพื้นอยู่หลายรอบ และมันก็ทรมานมาก มันเป็นการฝึกตนเองแบบสายเอ็มหรืออะไรริมุรุเขาก็ไม่รู้หรอกนะ ก็รู้แต่ว่าทุกครั้งที่ได้ยืนขึ้นมาและลองใหม่ ความเจ็บปวดในร่างกายของเขามันค่อยๆลดทอนลงไปเรื่อยๆ บาดแผลบนร่างกายนั้นมีอยู่ก็จริง แต่ว่าด้วยการป้องกันความเจ็บปวดจึงไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เจ็บจริงๆนั้นก็คือดวงวิญญาณของริมุรุที่เกือบจะโดนสลายไปแล้ว และในรอบสุดท้ายแสงได้ห่อหุ้มตัวของริมุรุแต่ว่ากลับไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆ นั่นคือสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าผลของการฝึกฝนสูตรป่าเถื่อนได้ประสบความสำเร็จแล้ว และการแจ้งเตือนของอาจารย์ราฟาเอลก็ทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นไปอีกขั้น
แจ้งเตือนได้รับต้านทานคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ในขณะเดียวกันก็ได้รับต้านทานความเสียหายของดวงวิญญาณและฟื้นฟูความเร็วสูงได้เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นเป็นฟื้นฟูไร้ขอบเขต
หลังจากได้ฟังเช่นนั้นริมุรุเขาจึงได้หัวเราะด้วยความดีใจ ฮ่าฮ่าสำเร็จจนได้ เจ็บแทบใจจะขาด แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะไม่เป็นอะไรแล้วสินะ ริมุรุได้หัวเราะกับตนเอง เมื่อแผนการทำหามของตนเองมันได้ผล เมื่อได้กลับไปหาพวกเทสลาซาก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นพวกเขาก็เชี่ยวชาญเวทมนต์โบราณกันแล้ว แต่ว่าเนื่องจากแกนเวทมนต์ไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ใหญ่ๆได้แต่แค่นี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะเพียงพอแล้ว กำลังคิดอยู่ว่าควรจะสอนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้ดีไหม ยังไงการเก็บเอาไว้คนเดียวมันก็ไม่ดีด้วยสิ ยิ่งถ้าอยู่ในมือของผู้เขาด้วยก็คงจะมีประโยชน์มากกว่า ตัวของริมุรุที่จะใช้งานมันเองเสียอีก หลังจากที่ริมุรุครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ได้มีเสียงของคนพูดขึ้นมาว่า ท่านริมุรุขา เสื้อผ้าที่ฝากให้ทำให้กับท่านมิลิมเสร็จแล้วค่ะชูนะได้ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึง จะว่าไปแล้วริมุรุเองก็เป็นคนพูดเองว่า ถ้าชุดของมิลิมเสร็จแล้ว ก็ต้องรีบมาแจ้งให้กับเขาได้รู้ ว่าแต่เธอมาหาตัวฉันเจอได้ยังไงกันนะ เอ๋แต่ว่า Disintegration ที่เพิ่งใช้งานไปก่อนหน้านี้ก็น่าจะมองเห็นจากที่ไกลๆได้อยู่ เนื่องจากได้คิดแบบนั้นแล้วริมุรุก็พูดออกมาว่า ขอบคุณมากเลยนะชูนะ จะว่าไปแล้วณตอนนี้ฉันก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสอนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้กับดีอาโบกับเทตาซ่านาเธออยากจะลองเรียนด้วยไหม พอได้ฟังเช่นนั้นชูนะก็พูดออกมาว่า ได้เลยค่ะ ชูนะเองเหมือนว่าจะดีใจที่ได้เรียนรู้เวทมนต์ใหม่ๆ ไม่ต่างจากผู้ที่อยู่ด้านหลังของริมุรุที่พอได้ยินแบบนั้นแล้วก็ดีใจถึงขั้นบิดตัวไปมากันเลย พร้อมกับพูดอวยพรริมุรุต่างๆนานา แต่ว่าริมุรุเขาก็ลืมนึกถึงปัญหาเรื่องหนึ่งไป พวกเขาทั้ง3คนไม่มีความต้านทาน คุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์เลยนี่นา หรือว่าควรพาพวกเขาทั้ง3คนเข้าฝึกคอร์สพิเศษนรก เพื่อปั้นความต้านทานขึ้นมาดี แต่ว่าความคิดนั้นก็ถูกปัดตกไปด้วยข้อเสนอแนะ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของอาจารย์ราฟาเอล
แจ้งเตือนสามารถส่งความสามารถในการต้านทานให้กับบริวารที่เชื่อมต่อเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณได้โดยการย้อนกลับผลของห่วงโซ่อาหารความสามารถย่อยของอัลติเมทสกิลเบลซบิลราชันแห่งความตะกละตะกลาม
อย่างที่พูดเลยว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมี skill ย่อยอะไรแบบนั้นแท้ๆ แต่ว่าในตอนนี้มันกลับผุดขึ้นมาแล้ว และก็น่าสงสัยมากว่ากับคำที่ว่าการทำงานย้อนกลับ ถ้าการย้อนกลับคือการมอบ skill ให้กับผู้บริวาร แล้วทางตรงล่ะมันคืออะไร เมื่อริมุรุเขาได้ถามไปเช่นนั้น ราฟาเอลก็ช่วยตอบออกมาว่า
แจ้งเตือนการทำงานปกติของห่วงโซ่อาหารคือการนำเอาสกิลของผู้ที่เชื่อมโยงเฉลียงทางเดินวิญญาณมาเป็นของตนเองกล่าวในอีกความหมายหนึ่งความสามารถของบริวารที่มาสเตอร์มอบชื่อให้จะกลายเป็นของมาสเตอร์ทั้งหมด
พอได้ฟังคำอธิบายของราฟาเอล ริมุรุก็คิดในใจว่าคำว่าทั้งหมดนั้นฟังดูยุ่งยากจัง อาจารย์ช่วยเลือกแค่ skill ที่ดูมีประโยชน์มาให้ได้ไหม ไม่อยากจะพูดแบบนั้น แต่ว่าต่อให้มี skill มากมายแค่ไหน มันก็น่าจะใช้งานได้จริงๆอยู่ไม่กี่อัน เน้นการใช้ประโยชน์ดีกว่าด้านจำนวนนะครับอาจารย์ พอได้ฟังเช่นนั้น ราฟาเอลก็ช่วยตอบรับออกมาว่า
รับทราบแจ้งเตือนทำการสร้างสำเนาของ unique skill ผู้เฉือนผ่าของปัจเจกนาม ชิออนเสร็จสิ้นทำการพัฒนาขึ้นไปจนมีความสามารถในระดับเดียวกับ ultimate skill กลายเป็น unique skill ตัดผ่าสมบูรณ์เสร็จสิ้น
ณ ตอนนี้ริมุรุก็อยู่ในความสงสัย สำเนา หมายความว่าชิออนก็ยังคงมี skill นี้อยู่ด้วยสินะ แค่อาจารย์ได้ทำของเลียนแบบขึ้นมาแบบโกงๆ skill แบบนี้มันขี้โกงชัดๆเลยนี่นา ด้วยความสามารถของห่วงโซ่แห่งอาหาร ในตอนที่ลูกน้องของริมุรุต่างก็เก่งขึ้น ตัวของริมุรุเองก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วย มันเป็นความสามารถแบบสุดโกงเลยล่ะ ริมุรุได้มอบความสามารถความต้านทานคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ให้กับทั้ง3คน หลังจากนั้นก็เริ่มสอนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเขา พลังงานและความรุนแรงของเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั้น มันจะเกิดขึ้นมาจากการสวดมนต์ภาวนาแต่ตัวตนที่อยู่เหนือกว่าตนเอง ตัวของริมุรุเขาหยิบยืมพลังมาจากดาบเวลด้านาวาของตนเอง อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่าในตอนนี้ดาบเวลด้านาวาเล่มนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าตัวของริมุรุเสียอีก ทั้ง3คนได้สวดภาวนา ริมุรุก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่คุ้นเคยของการดึงพลังออกไป พวกเขาทั้ง3คนได้เข้าถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ในขั้นแรกได้แล้ว ดีอาโบนั้นมี unique skill ผู้ทรงปัญญาคอยช่วยเหลือเขาอยู่ เช่นเดียวกันกับโชนะที่มี unique skill ผู้แสวงหา แต่ว่าเทสทราซาไม่มี skill แบบนั้น แต่เธอก็ยังทำได้ ปีศาจก็เป็นอัจฉริยะทางด้านเวทมนต์จริงๆสินะ โชนะก็ดีใจมาก และได้วิ่งโผงเข้ามากอดริมุรุตามมาด้วยเทสทราซาที่ไม่ยอมแพ้อยู่เหมือนกัน ส่วนดีอาโบในตอนนี้ก็ยิ้มกว้าง เหมือนจะคิดอยู่ว่าสมกับเป็นท่านริมุรุอยู่ดี จะว่าไปคำคำนั้นก็เหมือนริมุรุเขาจะได้ยินจนหลอนหูไปแล้วเหมือนกัน และต่อมาริมุรุได้พูดขึ้นมาว่า ฉันว่าจะไปหาเบต้าดูหน่อย เขาก็เพิ่งจะย้ายมาก็น่าจะต้องปรับตัวอีกเยอะ ริมุรุเขาได้กล่าวไปแบบนั้น แล้วได้แยกตัวออกมา เบต้าเองก็เป็นคนจากอาณาจักรคนแคระแถมเคยเป็นถึงรัฐมนตรีอีกด้วย ดังนั้น ถ้าให้เขาตรวจดูราคาของเหรียญทองดาราที่ตนเองมีอยู่ มันก็ไม่เลวอยู่เหมือนกัน ในตอนนั้นริมุรุได้ไปถึงแล้วได้พูดออกมาว่าโจเบต้า พอเห็นริมุรุแล้วเบต้าได้พูดออกมาว่า ท่านริมุรุอาเฮีย ณ ตอนนี้ไคจินก็อยู่กับเขาด้วย เมื่อเข้ามาถึงส่วนลึกของถ้ำก็พบกับห้องวิจัยของเบต้า ตอนมาก็ทักทายพวกกาบิลไปสักหน่อย เห็นปู่ย่าฮิปโปโคเตกันอย่างขยันขันแข็งก็ดีใจ ในตอนแรกริมุรุก็นึกอยู่ว่า พวกเขาจะทำอะไรแปลกๆกันอยู่ซะอีกเจ้าพวกนั้น พอได้เดินเข้ามาในห้องวิจัยก็พบเข้ากับเบต้ากับไคจินที่กำลังช่วยงานกัน จัดข้าวของในห้องทดลองกันอยู่ พวกเขาก็ดูเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้ ในตอนแรกก็นึกว่าจะเหม็นขี้หน้ากันซะอีก แต่ว่าหลังจากนี้จะต้องร่วมมือกันอยู่บ่อยๆ สนิทกันไว้ก็ดีแล้ว หลังจากนั้นไคจินจึงได้พูดกับริมุรุว่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอาเฮีย ไคจินได้ถามเพราะว่าไม่คิดว่าริมุรุจะมาหาเอง ถึงที่แบบนี้ไคจินคิดได้ว่าในตอนนี้คนคนนั้นก็คงจะจมอยู่ในงานเอกสารของตนเองอยู่ แต่ถ้าหนีมาหลบแบบนี้ไคจินเขามาช่วยแน่ๆ ถ้าไปทำนู่นทำนี่ให้โชนะโกรธเข้าแล้วก็ มีหวังซวยแน่ๆต่อให้เป็นท่านริมุรุก็ท่านริมุรุเถอะนะตัวใครตัวมันแล้วกันหลังจากนั้นริมุรุได้กล่าวขึ้นมาว่าคือว่านะฉันไปพบกับกล่องกล่องหนึ่งในตู้ของบ้านหลังก่อนของฉันน่ะและในตอนนี้มีเหรียญคนแคระอยู่ด้วยก็เลยว่าจะฝากให้พวกนายที่เป็นคนแคระช่วยดูให้หน่อยนะพอได้ยินแบบนั้นเบเตอร์ได้พูดออกมาว่าได้อยู่แล้วครับท่านริมุรุเมื่อเบเตอร์ได้ตอบรับมาว่าจะช่วยริมุรุจึงได้หยิบกล่องไม้ออกมาจากกระเพาะของเขาแล้วได้วางลงบนโต๊ะ ด้วยเหตุนี้คนแคระทั้งสองคนจึงได้มาห้อมล้อมกล่องไม้ใบนั้นด้วยและเมื่อได้เปิดกล่องออกก็พบกับเหรียญทองอยู่หลายเหรียญเหรียญทองที่ทอแสงเปล่งประกายท่ามกลางความมืดมิดสลัวๆของถ้ำแต่ว่านั่นมันก็เทียบไม่ได้เลยกับความโดดเด่นของเหรียญทองดารา12เหรียญที่อยู่บนโสดในตอนนั้นไคจินได้พูดออกมาว่าเฮ้ยอาเฮีย นั่นมันเหรียญทองดาราไม่ใช่หรือไง ไคจินเขาก็อยู่ในอาการตกใจแล้วเบเตอร์ได้พูดออกมาว่าจะจริงเหรอเนี่ย ผู้เขาได้ตกใจกันขึ้นมาในทันทีมาตกใจกันกับอีกแค่เหรียญบ้านเกิดของตนเองแบบนี้มันก็ดูไม่ดีเลยนะขนาดรัฐมนตรีอย่างเบเตอร์ก็ยังตกใจแปลว่า
แปลว่า
แม้ว่าจะเป็นระดับขุนนางก็แทบจะไม่เคยได้สัมผัสกับเหรียญทองดารามาก่อนเลยหลังจากที่เห็นแบบนั้นเบเตอร์ก็พูดออกมาว่าไม่ใช่แค่เหรียญทองดาราแต่ว่ายังมีเหรียญทองแบบธรรมดาอยู่หลายร้อยเหรียญท่านริมุรุเป็นผู้ปกครองอาณาจักรอันมหาอำนาจหรือยังไงกัน เบเตอร์เขาตกใจมากที่ได้เห็นเงินมหาศาลชั่วชีวิตของขุนนางของเขาก็ยังไม่เคยได้แตะต้องแต่ว่าณตอนนี้เงินจำนวนนั้นได้มากองอยู่เบื้องหน้าของเขาแล้วหลังจากนั้นเบเตอร์ได้พูดกับริมุรุอีกว่าท่านริมุรุครับถ้าเป็นไปได้ขอตรวจสอบดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นเหรียญทองจริงๆหรือเปล่าเบเตอร์ได้พูดแบบนั้นซึ่งริมุรุเองก็ได้พยักหน้าเข้าใจถ้าเป็นเงินปลอมใครมันจะไปอยากเก็บเอาไว้กันเล่าแต่สำหรับริมุรุแล้วเขาจะเก็บเอาไว้เพราะว่ามันก็ได้มาเป็นของขวัญในวันแต่งงาน เบต้าเขาก็ไม่รอช้าได้ทำการตรวจสอบในทันทีในขณะเดียวกันที่กำลังลงมือก็ได้พางสันเทาไปด้วยเพราะทุกเหรียญที่เขาได้หยิบขึ้นมานั้นต่างก็เป็นเหรียญทองจริงทั้งสิ้นยิ่งกว่านั้นก็ที่จริงที่ว่าตัวเลขที่สลักอยู่บนหลังเหรียญนั้นมันเป็นตัวเลขที่สาบสูญทั้งหมด หมายเลข1 ถึง 12ที่อาณาจักรคนแคระไม่เคยได้ตีพิมพ์มาก่อนเลยในตอนนั้นไคจินได้พูดขึ้นมาว่าเป็นยังไงบ้างเบเตอร์ไคจินได้ทักขึ้นมาเพราะเห็นว่าเบเตอร์นั้นได้ยืนนิ่งค้างไปแล้วทั้งตัวก็โชกไปด้วยเหงื่อแล้วเบเตอร์ได้พูดขึ้นมาว่าท่านริมุรุครับทั้งหมดนี่เป็นเหรียญจริงและเป็นเหรียญที่เก่าแก่อย่างไม่น่าเชื่อเบเตอร์ได้ทำการอธิบายคำอธิบายนั้นแม้แต่ไคจินที่ได้ยินก็ตกใจไปด้วย เขาก็มองดูเหรียญทองกองใหญ่สลับกับตัวของริมุรุไปมา และเวเตอร์ได้พูดขึ้นมาอีกว่า นอกจากนั้นแล้วเหรียญทองดาราเหล่านี้ เป็นเหรียญทองดาราที่ทางอาณาจักรคนแคระของเราไม่เคยได้ตีขึ้นมาก่อนเลย เป็นหมายเลข1 ถึง 12ครับ พอได้ฟังคำอธิบายเช่นนั้นริมุรุก็พูดขึ้นมาว่า แบบนั้นก็แปลว่าเป็นของปลอมงั้นเหรอริมุรุเขาได้ถามออกมาด้วยความสงสัย เมื่อเห็นว่าริมุรุเขาเริ่มเข้าใจผิดแล้วเบเตอร์จึงได้เริ่มช่วยอธิบายออกมา เปล่าเลยครับ แบบนั้นมันก็แปลว่าเหรียญทองนี้มีอายุยาวนานก่อนที่อาณาจักรคนแคระจะก่อตั้งขึ้นมาเสียอีก คนที่ตีเหรียญทองนี้ขึ้นมาก็คงจะหนีไม่พ้นราชาคนแคระองค์แรกหรอกครับคำขยายความอธิบายของเบต้าทำเอาไคจินไปไม่เป็นเลยทีเดียว สีหน้าของเขาก็ดูย่ำแย่มาก ในตอนนั้นไคจินได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเฮ้ยคิดเอาไว้แล้วว่าทำงานกับไอเฮียจะต้องมีเรื่องที่เสียงหัวใจล้มเหลว แต่ว่าไปแบบนี้มันก็เกินไปนะไอเฮีย ไปทำอีท่าไหนถึงได้มีของตกทอดมาจากราชาคนแคระคนแรกได้ละเนี่ย พอได้เห็นท่าทีตกใจของทั้งสองคนริมุรุก็คิดในใจว่า จะอธิบายยังไงดีนะ ว่าได้มาตั้งแต่ตอนงานแต่งงานน่ะช่างเถอะลองหาคำอธิบายที่กำกวมหน่อยๆดีกว่า พอได้คิดแบบนั้นแล้วริมุรุจึงได้พูดขึ้นมาว่า ได้มานานแล้วน่ะช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากกาเซลได้หรือเปล่า ฉันจะหาวิธีไปอธิบายตรงๆให้เขาฟังเอง ถ้าบอกไปตรงๆแบบนี้ มีแต่จะทำให้เขาระแวงเปล่าๆ พวกเบเตอร์ก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้ว สัญญาว่าจะทำตาม เอาล่ะ ปัญหาอะไรพวกนี้ก็หมดแล้ว ดูเหมือนว่าพวกริมุรุเองจะต้องมั่งคั่งขึ้นมาน่าดู ตอนนี้ก็กลับไปหาองค์หญิงน้อยดีกว่า ก็คงจะตื่นขึ้นมาแล้วมั้ง จะได้จับมาลองชุดที่โชนะทำให้ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า